Breaking News ครับ Breaking News นะครับ ทุกคนกำลังอยู่กับ TCAS Ranking Breaking News นะครับ อัปเดตข่าวล่ามาไวเกี่ยวกับ TCAS 67 นะครับ รอบที่ 3 Admission นะครับ และวันนี้ครับนะพี่โดมมีสถิติการคัดเลือกรอบที่ 3 นะฮะในแง่ของจำนวนการสมัครนะและจำนวนผู้สมัครนะครับ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ Top 10 นะครับ สาขาที่มีจำนวนผู้สมัครสูงที่สุด แล้วก็อัตราการแข่งขันสูงที่สุดอ่ะเราจะมาขอเริ่มต้นด้วยจำนวนผู้สมัครก่อนนะ นี่เป็นจำนวนผู้สมัครอัปเดตล่าสุดนะครับนะณวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ เวลา 12 นาฬิกาซึ่งทบคือทบมีการแก้ไขจำนวนตรงนี้หลาย ๆ ครั้ง จนเราได้ยืนยันแล้วว่าล่าสุดเนี่ยก็คือว่า1ครับจำนวนผู้สมัครอยู่ที่ 132,000นะ4คนนะครับ และจำนวนรับรวมทั้งหมดเป็นนะฮะ163,025 คนนะครับ โดยนะครับมีมหาวิทยาลัยที่เปิดรับมากที่สุดนะครับ ได้แก่เกษตรศาสตร์ท่าน12,018 คนนะธรรมศาสตร์นะครับ 6,843 คน บูรพานะครับ 6,502 คน ศิลปากรนะครับ 6,018 คนนะครับ มหาสารคามนะครับ 5,842 คน และมสงขลานครินทร์นะฮะ 5,400 นะครับ 60 คนนะครับ มสวครับนะฮะ 5,082 คนนะครับ มหอการค้าไทยนะครับมันเป็นมหาลัยเอกชนนะฮะ 4,895 คนนะมหาลัยแม่โจ้ครับ 4,780 คน และมหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ 4,626 คน แต่ล่าสุดครับ ข้อมูลล่าสุดที่ออกมาตอนนี้นะครับ นี่คือนะครับ top 10 นะฮะสาขาที่มีจำนวนผู้สมัครมากที่สุดนะครับ ที่ทุกคนรอคอยกันว่าปีนี้มงจะลงที่ใครนะครับ ปรากฏว่าปีนี้มงลงที่จิตวิทยาธรรมศาสตร์ครับนะจิตวิทยาธรรมศาสตร์นะครับเนี่ยซูมมันชัดเลยนะจิตวิทยาธรรมศาสตร์นะครับนะมีจำนวนผู้สมัครนะครับ นี่เลยนะฮะ 8,496 คนมงลงไปเรียบร้อยแล้ว ใครเลือกสาขานี้เอาไว้นะครับ ก็เตรียมตัวเลยนะครับนะอ่ะรับ 60 คนนะครับ รับ 60 คนนะฮะแล้วก็สมัครไป 8,496 คน อัตราแข่งขัน 1 ต่อ 4 1 ต่อ 400 142 คนนะครับ อันดับ 2 ก็ยังอยู่ที่ธรรมศาสตร์ครับ วารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยไม่เคยแผ่วนะครับ ติด top 10 มาโดยตลอดนะครับ วารสารธรรมศาสตร์นะมีผู้สมัครนะครับ 6,941 คนนะครับ เปิดรับ 225 คน อัตราแข่งขัน 1 ต่อ 31 นะครับ และตามมาอันดับ 3 ครับ พยาบาลมเชียงใหม่ อย่างที่เราเคยคาดการณ์กันไว้ว่ามเชียงใหม่เนี่ยเป็นหนึ่งในมหาลัยที่จะติด top 10 แน่นอน เพราะว่าอะไรมเชียงใหม่ใช้คะแนนแบบ T-score พอใช้คะแนนแบบ T-score คะแนนน้องๆเนี่ยจะรู้สึกว่าสูงมากขึ้นเมื่อเทียบกับสาขาเดียวกันในมอื่น เด็กก็เลยตัดสินใจเลือกมเชียงใหม่กันเยอะนี่ครับพยาบาลมเชียงใหม่ครับปีนี้นะครับรับ 38 คนนะครับสมัครไป 4,806 คนด้วยอัตราการแข่งขัน1ต่อ153 คนครับและยังเป็นธรรมศาสตร์อีกครับบริหารธุรกิจครับของธรรมศาสตร์ปีนี้มีการปรับรูปแบบครับมาใช้คณิต1กับตัวอังกฤษซึ่งไม่มีการกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำด้วยทำให้ใครมีคะแนนแค่2ตัวนี้ก็สามารถสมัครได้หมดนะครับกระหน่ำกันเลยครับนะฮะรับ275คนสมัครไป 5,357 คนด้วยอัตราแข่งขัน1ต่อ19คนนะครับขนลุกเลยทีเดียวนะสายบริหารปีนี้ และนิเทศศาสตร์ม.เกษตรแชมป์เก่าปีที่แล้วนะครับปีนี้นะครับตกมาอยู่อันดับ6นะครับนะฮะด้วยอัตราการสมัครนะครับนะรับ42คนอัตราการสมัคร 5,211 คนนะครับอัตราแข่งขัน1ต่อ124 คนนะครับนะครับและรังสีเทคนิคม.เชียงใหม่อันนี้ก็ยังอยู่ใน top 10 ปีที่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปว่าใช้ T-score เมื่อไหร่นะครับแบบแบบจัดหนักจัดเต็มกันตลอดนะครับรังสีเทคนิคม.เชียงใหม่ครับปีนี้นะครับสมัคร 5,154 คนรับ 20 คนอัตราแข่งขัน1ต่อ258 คนลุกเลยทีเดียวและนี่ครับยังอยู่เช่นเดียวกันปีที่แล้วก็อยู่ปีนี้ก็อยู่นะครับเทคนิคการแพทย์ธรรมศาสตร์นะครับเทคนิคการแพทย์ธรรมศาสตร์เนี่ยรับ60 คนนะครับนะสมัครไป 4,900 นะ24 คนนะครับอัตราแข่งขัน1ต่อ82จริงๆแล้วตัวเทคนิคการแพทย์ธรรมศาสตร์เนี่ยปีที่แล้วก็อยู่นะปีที่แล้วเนี่ยมีคนสมัครสูงถึง 7,000 เลยเพราะฉะนั้นแม้ว่าอยู่ใน top 10 ปีนี้แต่จำนวนการสมัครของ ตัวเทคนิคการแพทย์ธรรมศาสตร์ถือว่าลดลงนะ นะครับและนะอีกสาขาหนึ่งครับการศึกษาบัณฑิตนะสาขาวิชาการศึกษา4ปีของม.นเรศวรครับนะรับ255คนมีผู้สมัครใส่ไปทั้งหมดนะครับ 4,883 คนด้วยอัตราแข่งขัน1ต่อ19นะครับและครุศาสตร์จุฬาครับนะครุศาสตร์จุฬานะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นหลักสูตรไม่รู้ว่าเป็นสาขาไหนด้วยนะเดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีแล้วกันนะ ครุศาสตร์จุฬานะครับ มีคนนะครับสมัครเอาไว้นะครับรับ226คนนะครับแล้วก็นะครับ มีผู้สมัครอันนี้คาดว่าน่าจะเป็นแบบทุกอันนะครับเพราะว่ายอดรับครุศาสตร์จุฬา226คนเนี่ยเป็นยอดรับรวมทั้งหมดนะครับเป็นยอดรับรวมทั้งหมดนะครับนะครับมีผู้ใส่ไว้หมด 4,779 คนรับ226 คนนะอัตราแข่งขัน1ต่อ21นะครับโอ้โหขนลุกกันเลยทีเดียวนะครับมันอันนี้คือแบบนะคิดง่ายๆแล้วกันนะครับว่าใน10อันดับแรกเนี่ย แค่ใน10อันดับแรกเนี่ยปีนี้เริ่มต้นสูงสุดเนี่ยที่ 8,000 ต่ำสุดเนี่ยเริ่มต้นที่ 4,700 เนี่ยใน top 10แค่ใน top 10นะโอ้โหขนลุกเลยเอาง่ายว่าแบบใครสมัครเหล่านี้เอาไว้ก็นะแบบ ก็ขอให้มีกำลังใจอยู่นะครับ ขอให้ยังมีกำลังใจอยู่บ้างนะครับคราวนี้มาดูอัตราการแข่งขันบ้างเมื่อกี้เราดูว่าสมัครอันไหนเยอะสุดใช่ไหมคราวนี้เรามาดูว่านะครับ อัตราการแข่งขันหมายความว่าเมื่อเทียบต่อจำนวนรับต่อจำนวนผู้สมัครเนี่ยใครแบบโหดสุดๆนะครับพบว่าสัตวแพทย์ม.เชียงใหม่นอกกสพทครับนะครับรับ5คนครับมีคนสมัครไว้ 3,715 คนและนี่ครับอัตราแข่งขันสูงสุดแชมป์ปีนี้ของในเชิงอัตราการแข่งขันนะครับเมื่อกี้เป็นเชิงของจำนวนผู้สมัครที่ลงมากที่สุดนะครับแต่นี่มาดูว่าอัตราการแข่งขันอันไหนโหดสุดนะครับก็คือนะสายแพทย์มช.นอกกสพทนะครับอย่างที่บอกไปนอกกสพทเกณฑ์มันต่ำกว่าในกสพทเพราะฉะนั้นคนก็ลงได้เยอะนะครับนี่เลยครับสมัครกัน 3,715 คนรับ 5 คนด้วยอัตราการแข่งขัน1ต่อ743โอ้โหนะครับโอ้โหคนที่ติดไปนี่คือโคตรเทพจริงๆนะม.เชียงใหม่ยังอยู่ครับนะ สาขานะครับ สื่อศิลปะและการออกแบบของม.เชียงใหม่อีกแล้วครับรับ2คนกระหน่ำเข้าไป598คนครับด้วยการแข่งขัน1ต่อ299และม.เชียงใหม่ครับรังสีเทคนิคตอนนี้ติดทั้งในจำนวนผู้สมัครมากที่สุด top 10 และก็นะมาติดในอัตราการแข่งขันด้วยนะครับเพราะว่ารับ20คนสมัครไป 5,154 คนอัตราแข่งขัน1ต่อ258ครับและมาที่หลักสูตรสัตวแพทย์นะครับของมหิดลครับอันนี้นอกกสพทอีกแล้วครับรับแค่10คนกระหน่ำกันเข้าไปนะครับ 2,380 คนอัตราแข่งขัน1ต่อ238และนี่ครับเทคนิคการแพทย์มวลัยลักษณ์เทคนิคการแพทย์มวลัยลักษณ์เนี่ยเราคิดว่าเป็นเพราะ มันเป็นเทคนิคการแพทย์ตัวที่คะแนนต่ำที่สุดในบรรดามรัฐนะที่ไม่นับรวมมราชภัฏอะไรพวกนี้นะครับเด็กก็เลยแบบกระหน่ำกันไปแล้วนี่ดูนางรับกี่คนนางรับ5คนใส่กันไปครับ 1,160 คนนะครับ2อัตราแข่งขัน1ต่อ232คนนะครับและกายภาพบำบัดม.เชียงใหม่อีกแล้วครับโอ้ม.เชียงใหม่อย่างที่บอกไปใช้ T-score แล้วเด็กจะดูว่าคะแนนรู้สึกว่าคะแนนสูงไงเมื่อเทียบกับม.อื่นอ่ะคือไปเทียบกายภาพที่ม.อื่นอาจจะได้เลขแบบคะแนนน้อยกว่าแต่พอเทียบที่ม.เชียงใหม่ที่มันใช้ T-score คะแนนมันเลยสูงกว่าใช่ไหมมันรู้สึกสูงกว่าอย่างเงี้ยมาเลยครับนะ รับ20ครับสมัคร 4,633 ครับโอ้โหอัตราแข่งขัน1ต่อ232เหมือนกันนะครับและต่อไปครับนะฮะการศึกษาปฐมวัยและประถมศึกษาของม.ขอนแก่นครับศึกษาศาสตร์บัณฑิตครับรับแค่3คนนะครับกระหน่ำเข้าไป680คนครับอัตราแข่งขัน1ต่อ227ครับนะพยาบาลม.ราชภัฏชัยภูมิครับนางรับ5คนครับมีคนสมัครไป 1,045 คนอัตราแข่งขัน1ต่อ209ครับและพยาบาลม.วลัยลักษณ์อีกแล้วนะฮะอันนี้ก็คือจัดว่าเป็นพยาบาล ในมหาวิทยาลัย ที่แบบว่า เพื่อนดูคะแนนเลยจะรู้สึกว่าคะแนนมันไม่สูงมากอะไรเงี้ยก็กระหน่ำกันไปไง นะ1นะรับ1คนไงแล้วสมัครกัน200ไง อัตราแข่งขัน1ต่อ202เงี้ยรับ1คนสมัคร202อัตราแข่งขันเลย1ต่อ202โอ้โหแบบเท่จริงๆนะและพยาบาลสถาบันพระบรมราชชนกครับนะฮะอันนี้นะครับมีอันนึงที่รับ4คนนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเป็นของพยาบาลของ วิทยาลัยพยาบาลอันไหนนะครับที่รับ4คนนะครับนะฮะ ซึ่งมีคนสมัครใส่อันนี้ไปนะครับ786 คนนะฮะโอ้โหคนลุกเลยทีเดียวนะครับได้แข่งขัน1ต่อ197 คนนะครับและนี่คือการอัปเดตนะหลักสูตรที่มีอัตราการสมัครสูงที่สุดและอัตราการแข่งขันสูงที่สุดนะครับปีนี้แชมป์เป็นของจิตวิทยาธรรมศาสตร์นะในเชิงของจำนวนผู้สมัครแต่ถ้าเป็นเชิงการแข่งขันเป็นของสัตวแพทย์และเท่าที่เราเห็นนะครับภาพรวมทั้ง2อันเนี่ยส่วนใหญ่จะกระจายจะกองกันอยู่ในม.เชียงใหม่ม.ธรรมศาสตร์ครับนะฮะโอ้โหขนลุกเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับเราพยายามแบบ นะขอข้อมูลอะไรที่น้องๆอยากได้มาเนี่ยนะเอามาให้ทราบซึ่งก็รู้สึกว่าพอทราบแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่รู้จะช่วยสบายใจไหมนะแต่ทุกคนขอมาพี่ก็จัดให้นะครับอ่ะโอเคและนี่คือทั้งหมดของTCAS Ranking Breaking News เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่และน้องๆทุกคนนะครับทำจิตใจให้ดีๆเข้าไว้สิ่งดีๆจะเข้ามาในวันประกาศผลวันที่ 20 นี้ประกาศผลครั้งที่ 1 ขอให้ทุกคนนะฮะติดในสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับ